สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่ายKruchokครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว วิสัชนาธรรมโดย หลวงปู่เทศเทศรังสี การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว วิสัชนาธรรมโดย พระราชนิโรธรังสีคัมภีร์ปัญญาวิสิทธิ์ หลวงปู่เทศเทศรังสี วัดหินหมากเป้งอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ปุจฉามีคนถามว่า การทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ที่มีพระคุณทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ทำอย่างไรจึงจะทราบได้ว่า ผู้นั้นได้รับหรือเปล่า ถ้าผู้นั้นไม่ได้รับ บุญเหล่านั้นจะเป็นของใคร วิสัชนา ปัญหาเรื่องนี้กินความกว้างขวางมาก มีผู้ถามปัญหาข้อนี้กับผู้เขียนตั้งแต่ครั้งยังเป็นสามเณรอยู่ จนมาได้บวชพระนับเป็นระยะเวลาหกสิบกว่าปี แล้วก็ยังมีคนถามอยู่นี่แหละผู้เขียนหวังว่า ถ้าผู้เขียนตายไป ถ้ายังมีการทำบุญให้ผู้ตายไปแล้วอยู่ คงจะมีปัญหาอย่างนี้ ไม่มีที่สิ้นสุด ผู้เขียนจะตั้งประเด็นไว้เป็นข้อๆเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจง่ายและกันความหลงลืมดังนี้ ทำบุญให้แก่ผู้ที่ตายไปแล้วสองทำอย่างไร จึงจะทราบได้ว่าผู้นั้นได้รับหรือเปล่า สาม ถ้าผู้นั้นไม่ได้รับบุญอันนั้นจะเป็นของใคร หนึ่ง ผู้ทำบุญโดยส่วนมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่ออุทิศแก่ผู้ที่มีพระคุณทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ชาวพุทธเรามีดีอยู่ตรงนี้แหละ พุทธศาสนาสอนให้รู้จักบุญคุณ ของผู้ที่มีพระคุณทั้งหลาย แล้วทำดีเพื่อสนองพระคุณของท่านเหล่านั้น ถ้าไม่รู้จักบุญคุณของผู้มีพระคุณแล้ว คนเราก็กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานไปหมด การทำความดีคือบุญกุศลนี้ย่อมทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่ทำสิ่งที่เป็นโทษแก่ตนและคนอื่น ทำในที่เปิดเผยไม่ทำในที่ลับด้วย และทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่เหมือนกับคนที่ทำความชั่ว ทำความชั่วนั้นทำด้วยความเศร้าหมองไม่ผ่องใส และก็ทำในที่ลับไม่เปิดเผยด้วย ทั้งไม่อุทิศส่วนบาปนั้นให้แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ถึงแม้นอุทิศให้แก่ใคร ก็ไม่มีใครอยากรับ เพราะเป็นของเศร้าหมอง ทำบุญให้แก่ผู้ที่มีพระคุณที่ตายไปแล้วนี้ จงทำด้วยความบริสุทธิ์อย่าไปฆ่าเป็ดฆ่าไก่ ฆ่าวัวฆ่าควายมาทำจะบาปหนักเข้าไปอีก ทำเล็กๆน้อยๆด้วยใจผ่องใสบริสุทธิ์เป็นต้นว่า ตักบาตรถวายอาหารพระสงฆ์บุญก็มากเอง บุญมิใช่เกิดเพราะไทยทานมากๆแต่เกิดขึ้นจากใจเลื่อมใสศรัทธาต่างหาก เปรียบเสมือนเทียนที่เรามีอยู่ แล้วไปขอต่อจากคนอื่น เทียนของคนอื่นก็ไม่ดับของเราก็ได้ไฟสว่างมา เหตุนั้นบุญในพระพุทธศาสนาจึงหมดไม่เป็นคนมากี่ร้อยกี่พัน เอาหัวใจของตัวมาตักตวงเอาบุญในพระพุทธศาสนานี้ก็ไม่มีหมด บุญยังเต็มเปี่ยมอยู่ตามเดิมถ้าทำด้วยความเลื่อมใสแล้ว วัตถุทานมีน้อยก็จะกลายเป็นของมากเอง สอง ทำอย่างไร จึงจะรู้ว่าผู้ตายไปนั้นได้รับหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นของพูดยากเพราะผู้ที่ตายไปแล้วก็ไม่ได้ตอบรับเหมือนเราส่งจดหมายไปหากัน อันหนึ่งบุญนั้นก็มิใช่จะส่งไปได้อย่างพัสดุไปรษณีย์ เพราะเป็นของไม่มีตัวตน เป็นความรู้สึกภายในใจว่าบุญที่เกิดตนทำขึ้นนี้ ต้องถึงผู้ตายไปแน่ และเราเชื่อตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่า ทำบุญให้แก่ผู้ที่ตายไปแล้วต้องทำในภิกษุ ผู้มีศีล และเมื่อต้องการอยากให้เขาได้บริโภคอาหาร ก็ต้องทำบุญถวายอาหาร เมื่อต้องการอยากจะให้เขาได้เครื่องนุ่งห่ม ก็ต้องถวายผ้าผ่อน เครื่องนุ่งห่มของห่มแล้วก็อุทิศไปให้ แก่เขาเหล่านั้น แล้วของเหล่านั้นก็จะปรากฏแก่เขาเหล่านั้นเอง โดยไม่มีใครนำไปให้เขา สาม เรื่องนี้บอกได้ชัดเลยว่าบุญเป็นของผู้ทำแน่นอน เพราะผู้ทำเกิดศรัทธาเลื่อมใสพอใจ ในการกระทำบุญ บุญก็ต้องเกิดในหัวใจของผู้นั้นเสียก่อน แล้วอุทิศส่วนบุญนั้นให้แก่ผู้ที่มีอุปการะคุณ ที่ตายไปแล้ว ได้ชื่อว่าทำบุญสองต่อ คือเราได้ทำบุญแล้ว เพราะศรัทธาเลื่อมใส จึงทำบุญ แล้วเราอุทิศส่วนบุญนั้นไปให้แก่ผู้ตายไปอีก เป็นอีกต่อหนึ่ง ทำบุญให้ผู้ตายนี้ท่านแสดงไว้ว่ายากนักผู้ตายจะได้รับ เหมือนกับงมเข็มอยู่ในก้นบ่อ แต่ผู้ยังมีชีวิตอยู่ก็ชอบทำ นับว่าเป็นความดีของผู้นั้นอย่างยิ่งท่านเปรียบไว้ สมมติว่าบุญที่เราทำลงไปนั้นแบ่งออกเป็นสิบหกส่วน แล้วเอาส่วนที่สิบหกนั้นมาแบ่งอีกสิบหกส่วน ผู้ตายไปจะได้รับเพียงหนึ่งส่วนเท่านั้น ฟังดูแล้วน่าใจหาย เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย จึงไม่ควรประมาทในเมื่อยังมีชีวิตอยู่นี้ มีสิ่งใดควรทำก็ให้รีบทำเสียตายไปแล้ว เขาทำบุญไปให้ ไม่ทราบว่าจะได้รับหรือไม่ถึงแม้ได้รับก็น้อยเหลือเกิน เพราะคนตายแล้วเขาเรียกว่าเปรต ไม่ได้เรียกว่าบิดามารดา ลุงป้าน้าอาครูบาอาจารย์ อย่างเมื่อเป็นมนุษย์อยู่นี้หลอก ในบรรดาเปรตเหล่านั้นมีสิบเอ็ดจำพวก มีจำพวกเดียวที่จะรับส่วนบุญส่วนกุศลที่ยังมีชีวิต อยู่อุทิศไปให้เรียกว่าปรทัตตุปชีวีเปรต เปรตจำพวกนี้จะได้รับทุกข์ร้อนลำบากมาก เพราะในเปรตโลกนั้นไม่มีการทำนาค้าขาย แม้แต่ขอทานก็ไม่มีเสวยผลกรรมของตนที่ทำไว้ เมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ เท่านั้น ฉะนั้นเปรตจำพวกนี้แหละ มนุษย์คนที่ยังเป็นอยู่ทำบุญอุทิศไปให้ จึงจะได้รับเปรตนั้นแล้วรับไม่ได้เลย นอกจากเปรตนั้นก็รับไม่ได้ เช่นตายไปเกิดเป็นมนุษย์ ก็ไม่ได้รับนับภาษาอะไร บางทีสามีภรรยานอนอยู่ด้วยกันแท้ๆ ฝ่ายหนึ่งทำบุญขอให้อีกฝ่ายหนึ่งอนุโมทนาด้วย ก็ไม่รับพวกที่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ยิ่งไม่รู้กันใหญ่ ไปเกิดในนรกหมกไหม้ทุกขเวทนามาก ทำบุญอุทิศไปให้ก็ไม่รู้อะไร เพราะกำลังเสวยผลอันนั้นอยู่ หรือไปเกิดเป็นเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่งก็เหมือนกัน เขากำลังเสวยผลบุญของเขาอยู่ เขาจะมาเอากุศลผลบุญของเราได้อย่างไร ปรทัตตุปชีวีเปต ดังเปตญาติของพระเจ้าพิมพิสาร มีเรื่องเล่าว่า เมื่อครั้งพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ พระเจ้าพิมพิสารเกิดอาเพศตอนกลางคืน มีเสียงดัง คุกคุกคักคักทั่วไปหมดในท้องพระตำหนัก พระเจ้าพิมพิสารกลัวจะเกิดเหตุเป็นอันตรายแก่ราชบัลลังก์ จึงเข้าไปกราบทูลเหตุอันนั้นแก่พระพุทธเจ้า ตรัสว่า ไม่มีอะไรเลย พวกเปรตที่เป็นญาติของพระองค์ แต่ครั้งพระเจ้าชื่อว่าพระปุสะโน่น เขามาขอส่วนบุญกับพระองค์ ขอมหาบพิตรจงทำบุญให้เขา แล้วอุทิศส่วนบุญนั้นให้เขาเสีย เสียงนั้นก็จะหาย พระเจ้าพิมพิสารได้ทรงกระทำทักษิณานุปทาน ทำบุญอุทิศให้แก่เปรตเหล่านั้น แล้วพวกเปรตเหล่านั้นได้รับส่วนบุญแล้ว ก็มีกาย อ้วนท้วนสมบูรณ์ แต่ยังไม่มีผ้าเครื่องนุ่งห่ม ทีหลังก็ปรากฏให้พระเจ้าพิมพิสารเห็นอีก พระเจ้าพิมพิสารก็นำเอาเรื่องพฤติการอันเปรตมาแสดงนั้น ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าอีกครั้ง พระองค์จึงตรัสว่า เพราะมหาบพิตร ไม่ได้ทำบุญผ้าพระเจ้าพิมพิสารจึงทรงทำบุญถวายผ้าแก่พระสงฆ์ และอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่เปรตญาติเหล่านั้น พวกเปรตเหล่านั้นได้รับแล้วก็ไปเกิดในสุคติภพในสวรรค์ ที่มาเล่าสู่กันฟังพอเป็นทัศนคติที่ว่า ทำบุญให้แก่ผู้ที่ตายไปแล้วจะได้รับหรือไม่ เพราะผู้เขียนก็ไม่สามารถจะไปล่วงรู้เขาได้ และผู้ตายไปแล้ว แม้แต่ โยมบิดามารดาของผู้เขียนก็ไม่เคยบอกว่า บุญที่ทำอุทิศไปให้ได้รับหรือเปล่า แต่ผู้เขียนก็ทำบุญอุทิศไปให้เสมอ เป็นแต่ได้ฟังมาจากตำรา จะหาว่าเล่านิทานหลอกเด็กให้กลัวเฉยๆแต่ถ้าผู้ใหญ่กลัวอย่างเด็กๆแล้วบ้านเมืองก็ไม่มีอย่างทุกวันนี้เด็กเชื่อง่ายหัวอ่อน สั่งสอนน้อมใจเชื่อเร็ว ผู้ใหญ่จึงชอบสอนเด็กๆ แต่เมื่อโตขึ้นมาแล้วถือว่าเรามีสิทธิเสรีเต็มที่ ไม่ต้องเชื่อความคิดของคนอื่น เชื่อความคิดของตนเอง หรือเข้าสมาคมกับผู้ใหญ่เลย เป็นผู้ใหญ่ไปหมดความเชื่อและความคิด เมื่อยังเด็กอยู่ที่อบรมไว้เลยหายหมด เลยกลายมาเป็นผู้ใหญ่อย่างผู้ใหญ่ ทั้งหลายที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ อันหนึ่ง เรื่องการทำบุญใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวร เรื่องนี้ผู้เขียนไม่รู้จริงๆจึงตอบไม่ได้ ขอผู้รู้ทั้งหลายได้เมตตาแนะแนวให้ผู้เขียนได้ทราบบ้าง ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง การกระทำกรรมที่ตนกระทำไว้แล้วไม่ว่าจะกรรมดีกรรมชั่ว กรรมชั่วผลของกรรมนั้นย่อมเกิดที่ใจของตนเองมิใช่ผู้ทำกรรมผู้หนึ่ง เจ้ากรรมนายเวรอีกผู้หนึ่งคล้ายๆกับว่า มีเจ้ากรรมนายเวรเป็นผู้บัญชาการอยู่ทำบุญอุทิศไปให้ ให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นผู้บัญชาการ เพื่อให้เป็นสินน้ำใจ แล้วเจ้ากรรมนายเวรก็จะลดหย่อนผ่อนผันให้อย่างนี้เป็นต้น หรือกรรมเวรที่เราทำแก่คนอื่นนั้นคนนั้นเองเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราเห็นโทษของความผิดแล้ว ทำบุญอุทิศไปให้แก่เขา เพื่อเขาจะลดโทษผ่อนผันให้ อันนี้ก็ไม่ถูก เพราะเขาตายไปแล้วไม่ทราบว่าไปเกิดในที่ใด และกำเนิดภูมิใด ดังได้อธิบายมาแล้วในข้างต้น คนที่ทำกรรมทำเวรแก่กันแล้ว เมื่อยังเป็นคนอยู่นี้จะพ้นจากกรรมเวรได้ก็ต่อเมื่ออโหสิกรรมให้แก่กันและกัน ในเมื่อยังเป็นคนที่อยู่นี่แหละตายไปแล้วจะอโหสิกรรมให้แก่กันไม่ได้เด็ดขาด มิใช่ว่าเราได้ทำความชั่วทุจริต ด้วยจิตที่เป็นบาป มีอกุศลมูลเป็นพื้นมาภายหลังยี่สิบปี สามสิบปีสี่สิบปีหรือเท่าไรก็ตาม ระลึกถึงกรรมอันนั้นแล้วกลัวบาปจึงทำบุญอุทิศไปให้แก่ผู้ที่เราได้กระทำแก่เขานั้น เพื่อให้เขาอโหสิกรรมให้ดังนี้เป็นการไม่ยุติธรรม เป็นการตัดสินคดีภายหลังจากเหตุการณ์ ถ้าถือว่าเราระลึกถึงความชั่วของตนแล้ว ทำความดีเพื่อแก้ตัวหรือปลอบใจของตัวเอง เป็นการสมควรแท้ การทำบุญให้แก่ผู้ตายไปแล้วจะได้หรือไม่ มีอรรถกถาธิบายกว้างขวางมาก อธิบายมาก็พอสมควร พอที่ผู้ฟังจะเข้าใจตามสมควร จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้เสียก่อน จะได้ตอบปัญหาเรื่องอื่นต่อไป คัดลอกจากหนังสือปุจฉาวิสัชนา ในประเทศและต่างประเทศ หลวงปู่เทศ เทศรังสี ลานธรรมจักร ท่านผู้ฟังครับ พระอาจารย์ไพศาลวิสาโร ได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการทำบุญอุทิศว่า คนไทยที่นับถือพุทธนิยมทำบุญอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับ เวลาถวายสังฆทานหรือว่าใส่บาตรเสร็จ ก็จะมีการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ ตามประเพณีก็จะมีการหยาดน้ำหรือกรวดน้ำ มีคนสงสัยว่าถ้าไม่มีน้ำจะกรวดจะทำอย่างไร อันนั้นไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าน้ำที่หยาดนั้นก็เป็นแค่พิธีกรรม หรือว่าเป็นสื่อที่ช่วยน้อมนำใจให้มีสมาธิ กำหนดจิตแน่วแน่อยู่กับการอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับ ถึงแม้จะไม่มีน้ำกรวดหรือหยาดก็เพียงแค่น้อมใจถึงผู้ที่ล่วงลับ แล้วก็แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ อันนี้ก็สำเร็จประโยชน์แล้ว บางคนก็มีคำถามอยู่ว่า การตอนที่เรากรวดน้ำหรืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับตอนไหนดี ช่วงที่พระสวดบทไหน บางคนก็เข้าใจว่าการกรวดน้ำก็ต่อเมื่อพระสวดบทที่ว่ายัตถาวารีวหา ถ้าพระไม่ขึ้นบทนี้ก็ยังไม่กรวด อาจเข้าใจว่าจะได้บุญน้อย ที่จริงไม่เกี่ยว เคยเจอตอนที่ไปบิณฑบาต โยมที่ใส่บาตรเตรียมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ใส่บาตรเสร็จพระก็จะให้พร เริ่มต้นว่า ปฏิตังตุมหัง และไม่ก็เริ่มต้นว่าอภิวาทานาสี โยมยังนั่งนิ่งอยู่ จนพระให้พรเสร็จ โยมก็ยังไม่กรวดน้ำ พระก็ถามว่าทำไมยังไม่กรวด เหตุผลก็คือ พระยังไม่ได้สวดยัตถา ต้องให้พระสวดก่อนถึงจะกรวดได้ ที่จริง อิจฉิตังปัตติตังหรือว่าอภิวาทานาสี มันก็เป็นส่วนหนึ่งของบทอนุโมทนาที่ขึ้นต้นด้วยว่ายัตถาวารีวหา แต่ท่านสวดย่อแต่โยมไม่เข้าใจ นอกจากจะไม่เข้าใจแล้ว ยังไปคิดว่าต้องยัตถาเท่านั้นจึงจะกรวดน้ำได้ และที่จริงไม่มีพระสวดเลย หรือจะสวดบทไหนก็แล้วแต่โยมพร้อมเมื่อไหร่ก็กรวดน้ำได้เลย หรือถ้าไม่มีน้ำก็น้อมใจระลึกถึงผู้ที่ล่วงลับ ชาวพุทธเชื่อว่าเพียงแค่น้อมใจนึก บุญที่ได้บำเพ็ญไปสักครู่ อุทิศไปถึงผู้ที่ล่วงลับได้ เพราะว่าเรื่องการทำบุญ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจ พิธีกรรมเป็นส่วนประกอบ ที่จะช่วยทำให้ใจสงบ ทำให้ใจมีสมาธิ ทำให้ใจจดจ่ออยู่กับการทำคุณงามความดี รวมทั้งถ้าใจมีสมาธิแน่วแน่ การน้อมถึงผู้ที่ล่วงลับ และก็แผ่อุทิศบุญกุศลก็จะมีพลัง อันนี้เป็นเรื่องที่ชาวพุทธเราจำนวนไม่น้อยยังไม่เข้าใจ พอไปติดที่พิธีกรรมเข้า สิ่งที่เป็นเนื้อหาสาระก็ลืมไปเลย แล้วพอไม่มีพิธีกรรมอย่างที่ตัวเองคาดหวัง เลยทำอะไรไม่ถูก ไปไม่เป็น เรื่องมนต์มันสำคัญอยู่ที่ใจ ใจที่เป็นกุศล ใจที่เบิกบานผ่องใส อันนี้จะทำให้การที่เราจะบำเพ็ญคุณงามความดีอย่างอื่น รวมทั้งอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ มันก็จะเป็นไปด้วยดี ชาวพุทธเราเดี๋ยวนี้มีความเข้าใจคลาดเคลื่อน กับเรื่องบุญหลายอย่าง เช่น ไปเข้าใจว่าเวลาพระให้พร หรือว่าทำบุญถวายสังฆทานเสร็จ บุญก็ดี พรก็ดี มันจะไหลไปตามสายศีล เพราะฉะนั้นโยมก็แตะสายศีลบ้างละหรือไม่แตะตัวผู้ที่เป็นผู้ถวาย เพราะคิดว่าบุญหรือพร จะแพร่หรือกระจายไปตามตัว ไหลไปตามตัวบุคคล ก็เลยแตะติดติดกัน บางทีก็เป็นพวนเลย หรือมิฉะนั้นก็แตะสายศีล โดยคิดว่าถ้าไม่ได้แตะตัวคนที่ถวาย ไม่ได้แตะสายศีลบุญจะพร่อง พรที่ได้รับจะไม่ได้เต็มเต็ม มันไม่เกี่ยวกับสายศีล มันเกี่ยวกับใจ ถ้าใจลอยใจกำลังเครียดวิตกกังวลขณะที่พระให้พร หรือว่าขณะที่กำลังกรวดน้ำ บุญที่เกิดขึ้นหรือบุญที่แผ่ออกไปก็จะน้อยลงแผ่วลงไปด้วย แต่ว่าถ้าใจเป็นกุศล เบิกบาน แม้นไม่ได้แตะสายศีลแม้นไม่ได้แตะบุคคลที่ถวาย บุญก็เกิดขึ้นแล้วที่ใจเต็มๆ แล้วพอจะแผ่อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับมันก็แผ่ไปได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ที่หนักกว่านั้นไปเข้าใจว่าบุญเป็นเรื่องที่สงวนไว้เฉพาะตัว มีโยมคนหนึ่งพาลูกพาเมียมาถวายสังฆทาน แต่ก็ยังไม่ถวายสักที จนกระทั่งเมียกับลูกออกจากห้องไป จึงจะถวายสังฆทานให้กับหลวงพ่อ หลวงพ่อให้พรเสร็จก็ถามว่า ทำไมไม่รอให้ลูกเมียมาอยู่ด้วย มาถวายสังฆทานพร้อมกัน แกตอบว่าอย่างไร แกกลัวว่าบุญที่แกจะได้ถูกหาร แทนที่จะได้เต็มๆ ก็ต้องถูกหารสาม คือกลายเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกเมียอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นต้องให้เมียและลูกออกจากห้องไปก่อน จึงจะทำบุญถวายสังฆทาน เพื่อว่าตนเองจะได้รับได้พรเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นความเข้าใจผิด แถมยังเจือไปด้วยความเห็นแก่ตัวด้วย เพราะว่าเวลาตัวเองจะได้บุญหรือไม่ มากน้อยเพียงใดมันอยู่ที่ใจของตัว ไม่ได้อยู่ที่ในห้องมีคนมากน้อยแค่ไหน คนอื่นรับพรด้วยตัวเองก็ได้รับพรได้บุญเต็มๆเหมือนกัน ถ้าหากว่าใจเป็นกุศล ถ้าใจไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ใช่ว่าถ้าคนเยอะๆตัวเองได้ทำบุญน้อย กลัวว่าตัวเองจะได้บุญน้อย เพราะว่าทำบุญแล้วถูกหาร ไปตามจำนวนคนที่อยู่ในห้อง อันนี้เป็นความเข้าใจผิดแล้วก็เป็นความเห็นแก่ตัว เพราะว่าหวงบุญ ขนาดลูกเมียเป็นคนใกล้ยังหวงเลย ไม่อยากให้เขาได้รับบุญอย่างที่เราได้รับ เพราะกลัวว่าเขาจะแย่งบุญของเราไป คิดแบบนี้บุญที่ได้ยิ่งน้อยลง เพราะว่ามีความเห็นแก่ตัวที่จริงแล้วมันไม่เกี่ยวกันเลย แล้วประเภทหวงบุญอีกชนิดหนึ่งก็คือ พอทำบุญเสร็จก็ไม่ยอมแผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับใครเลย ถามว่าทำไม เขาก็ตอบว่า เพราะกลัวว่าขืนทำเช่นนั้น บุญของตัวเองจะน้อยลง ถ้าแผ่ไปให้คนอื่นเยอะๆแล้วที่เหลือกับตัวเองจะน้อยลง อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะว่ามันไม่เหมือนกับเงิน เงินให้คนอื่นไปมากเท่าไหร่ที่เหลือของตัวเองก็จะน้อยลง แต่เงินกับบุญมันต่างกัน บุญยิ่งให้ก็ยิ่งได้ มีบุญชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ปัตติทานนามัย คือบุญที่อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับ ยิ่งอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับ บุญที่เกิดกับตัวเองก็ยิ่งเพิ่มพูน เรียกว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ แต่นี่ไม่เข้าใจว่ายิ่งให้ยิ่งหมด ยิ่งให้ยิ่งหาย เข้าใจแบบนี้ก็เป็นความเข้าใจผิด แล้วถ้าทำตามก็กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวไป เพราะว่ากลายเป็นพวกหวงบุญ หวงเงินยังไงก็แล้วแต่ แต่อย่าหวงบุญ เพราะว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้จิตใจก็ยิ่งผ่องใส ความเห็นแก่ตัวก็ยิ่งน้อยลง ต่อไปนอกจากจะไม่หวงบุญแล้ว ก็ยังไม่หวงเงินไม่หวงทรัพย์ด้วย รู้จักให้จิตใจก็ยิ่งบุญมากเข้าไปใหญ่ อันนี้ต้องเข้าใจ เดี๋ยวนี้ทำบุญกันเยอะ แต่พอเข้าใจ มีความเข้าใจผิดพลาด ก็เลยแทนที่จะได้บุญ เผลอๆได้บาปไปด้วยซ้ำ หรือได้ รับความเห็นแก่ตัวได้ด้วยกิเลสพ่วงติดกลับมา แต่ถ้าเข้าใจถูก ความเห็นแก่ตัวก็จะน้อยลง จิตใจก็จะผ่องใสเบิกบาน สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ